นายฉัตรชัย ศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยว่าช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2565 ธอส.จะทำโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดเกล็ดดาวหน่วยละ 5,000 บาทระหว่างวันที่ 1-30 ธันวาคม 2564 จะได้รับผลตอบแทนหน้าสลากเมื่อฝากครบกำหนด 2 ปีเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 0.5 ต่อปีจากเดิมร้อยละ 0.4 ต่อปีพร้อมรับโอกาสถูกรางวัลที่ 1 มูลค่ารางวัลละ 1 ล้านบาทรวมถึงรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 3 ตัวและรางวัลเลขสลับเลขท้ายได้ลุ้นต่อเนื่องนาน 24 เดือนคิดเป็นโอกาสถูกรางวัลใหญ่ร้อยละ 0.0045 นอกจากนี้ดอกเบี้ยและเงินรางวัลยังได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอีกด้วย และเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของลูกค้าธอส.ได้มีการขยายกรอบวงเงินสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดเกล็ดดาวเพิ่มขึ้นอีก 10,000 ล้านบาทรวมเป็น 60,000 ล้านบาทแล้วสำหรับผู้ที่สนใจสามารถซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ได้ที่สาขาธนาคารทุกแห่งทั่วประเทศหรือ Mobile Application GHB All สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์และ www.ghbank.co.th
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะลากันไปด้วยภาพความงดงามของวัดนักบุญยอแซฟค่ะเป็นโบสถ์คริสต์นิกายโรมันคาทอลิกซึ่งมีความโดดเด่นและตั้งตระหง่านสง่าอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตำบลสำเภาล่มอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะก็สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะคะสำหรับอาคารหลังแรกเนี่ยจะสร้างเป็นอาคารไม้ค่ะหลังจากนั้นก็มีการปรับปรุงมีการบูรณะจนทุกวันนี้เนี่ยอาคารหลังปัจจุบันนี่มีอายุมากกว่า132 ปีแล้วนะคะจะมีความโดดเด่นด้านสถาปัตยกรรมตะวันตกและสุดท้ายได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่นประจำปี 2548 จากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยกลับมาพบกับรายการคนหลังข่าวได้ใหม่ในวันจันทร์หน้า 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ